ครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆและผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้ก็พามาลงแพเหมือนเดิมครับผมก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้เป็นแพลุงเจี๊ยบบางไทรครับผม แพนี้ผมก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับผม น่าจะแปดเดือนได้ครับผมที่ไม่ได้มา วันนี้ผมก็มาลงเป็นแพที่แพที่ห้านะครับผม ก็ปกติจะมาลงแพหกนะครับผม ก็สภาพน้ำดีครับวันนี้ นี่ครับผม ผักโล่งๆอยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนะครับผม ครับก็มากะดึกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวแพให้ดูก่อนครับผม ไปครับมาแล้วครับผม มุมอาจจะแคบหน่อยครับ กล้องพอดีเปลี่ยนเลนครับเมื่อกี้กำลังจะรีวิวแพนะครับผม นี่ครับ ผมลงคันลูกกุ้งไว้สี่คันนะครับ ตัวแรกเลยครับ ไม่เคยได้เลยครับผม ถือว่าหมานแล้วครับวันนี้กำลังเปิดคลิปเลยครับผม สุดยอดครับ
อืมอืมมันเริ่มดังอีกแล้ว
หลุดเหรอ
ฮะ หลุดแล้วเหรอ เอ๊ะรีบรีบลงกุ้งอีกรีบลงกุ้งอีก
หลุดนะครับผมคานลูกกุ้งอีกแล้วครับ ครับแล้วก็มารีวิวแพกันต่อนะครับผมนี่ครับ ก็เริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมลงลูกกุ้งไว้สี่คันแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าแพครับ หกโมงห้าสิบห้าครับตอนนี้ นี่ครับก็มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
นี่ครับ ด้านในแพก็ประมาณนี้ครับ ก็แพก็ใหญ่อยู่นะครับผม
วันนี้ลืมเอาถุงกุ้งมาด้วย <laughs> วิธีการแก้ปัญหา
นี่ครับไม่ได้เอาถุงใส่กุ้งมาครับวันนี้ใส่ลูกกุ้ง ครับอุปกรณ์ก็เดี๋ยวนี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านในแพก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น ห้องนอนนะครับผม นี่ครับ ห้องนอนก็ประมาณนี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็เครื่องนอนก็เตรียมมาเองนะครับผมแพด้านหลังแพก็มีประตูปิด ปิดได้นะครับผมมีประตูปิดให้ นี่ครับ ด้านหลังแพก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้แพสีส้มก็เป็นแพที่หกนะครับ ก็มีนานาตกอยู่เหมือนกันครับวันนี้ ไม่ต้องขึ้นเรือนะครับแพ เดินลงมาเลยครับผม ครับที่แพก็มีนี่นะครับเป็นถังน้ำแข็งให้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่แพ ก็มี หม้อหุงข้าวนะครับผม มีเตาแก๊สครับ เตาถ่านก็มีให้นะครับผม อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผม นี่ครับ ก็มีให้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีอ่างล้างจานครับผม มีน้ำมีไฟครบนะครับแพ แพลุงเจี๊ยบบางไทรครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับผม นี่ครับ มีฝักบัวให้นะครับน้ำน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผม ครับสภาพแพลุงเจี๊ยบก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อุปกรณ์ก็ถือว่าครบอยู่นะครับก็มีน้ำมีไฟครบ ครับสำหรับค่าบริการกับเบอร์โทรก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม เพราะว่า แพลุงเจี๊ยบจะมีมีหลายราคานะครับ อย่างราคาวันกลางคืนวันอาทิตย์ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งครับ ก็มีหลายราคาเลยก็โทรมาสอบถามได้ครับผม ถ้ามาแพนี้ก็อยากให้เตรียมถุงใส่กุ้งมาด้วยครับผม ก็ทางแพเขาไม่มีให้นะครับ เมื่อก่อนเคยมีครับ แล้วก็เหมือนกับว่าลูกค้าลืมหรือไงครับ เอาติดมือไป เจ้าของแพก็บอกหายหมดครับถุงกุ้ง ก็ไม่มีให้ครับวันนี้ ผมก็ไม่ได้เตรียมมาครับ ไม่รู้กุ้งจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะครับวันนี้ ครับก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาลุยกันยาวๆครับสำหรับคืนนี้ครับผม ครับ
โอ้ของคนอื่นมีหมดยกเว้นของมินน่าสงสาร
ครับ ตอนนี้ก็ทุ่มห้าสิบแล้วนะครับผม ผมก็ลงเหยื่อไม้แรกเสร็จนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น ปากมันแผลบนะครับผม ก็เป็นของ Natic Fishing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็ลง ลงลูกกุ้งเยอะหน่อยนะครับผม เพราะไม่ไม่ได้เอาถุงใส่กุ้งมาครับ กลัวกุ้งจะตายนะครับผม ก็ลงลูกกุ้งไว้หกคันเลยนะครับวันนี้ แล้วก็มี ลงตะกร้อหน้าดินไว้สี่คันครับผม แล้วก็ขนมปังอีกสองคันครับ ครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันยาวๆครับสำหรับคืนนี้ รอลุ้นครับผม
สวัสดีกันเด้อนะสวัสดีจ้า จ้าจ้าจ้า
ครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วครับผม ก็ยังเงียบอยู่เลยครับ ตั้ง ตั้งแต่ ช่วงที่เกือบๆทุ่มที่ได้ปลาแดงมาแต้มหนึ่งครับ แล้วก็หลุดไปแต้มหนึ่ง ก็เงียบเลยครับ ผักก็ไม่มีเลยนะครับวันนี้ ห้าทุ่มแล้วครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะครับผม มันจะมีแต้มเพิ่มไหมครับ ครับ ตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับผม ก็เงียบเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีแต้มเพิ่มเลยนะครับ คืนนี้ ก็เดี๋ยวสู้กันต่อไปครับผม ก็อีกประมาณสามชั่วโมงครับ ถึงเช้าครับผม เราลุ้นกันต่อครับครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับผม ตอนนี้ก็หกโมงสิบแล้วครับผม สู้เต็มที่แล้วครับเมื่อคืน ไม่มีผลงานให้รับชมกันเลยนะครับ คลิปนี้ เงียบมากครับ ต้องบอกว่าเงียบมาก ทั้งคืนนะครับ ผมก็ลงเหยื่อทั้งคืนเลยครับผม สู้ทั้งคืนนะครับผม ก็ต้อง ต้องยอมแพ้ครับวันนี้ เงียบจริงๆครับผม รอดแห้วไปนะครับผม ก็ได้ปลา ปลาแดงมาแต้มหนึ่งครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานครับผม นี่นะครับผม ผลงาน อ๋อ รอดแห้วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นปลาแดงนะครับผม ก็น่าจะมีสี่ห้าขีดครับ แต้มนี้ ตัวแรกนะครับ ไม่เคยได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆไปติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม